สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเป็นตัวอย่างการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับสำหรับโปรแกรม เปลี่ยนรหัสไฟล์เพลง NCN เวอร์ชันสองนะครับ ในเบื้องต้นนะครับโปรแกรมนี้มีความสามารถในการเปลี่ยนชื่อเพลงนะครับ MIDI NCN นะครับคือแบบสามไฟล์นะครับซึ่งถ้าเกิดว่า เรามีโฟลเดอร์คือเราเก็บเพลงไว้ในโฟลเดอร์ที่เป็น NCN อยู่แล้วเราก็เลือกตรงนี้นะครับแล้วก็ เลือกโฟลเดอร์ที่เราเก็บเอาไว้นะครับซึ่ง ท่านเก็บไว้ตรงไหนก็เลือกตรงนั้นนะครับ ทีนี้ ตรงนี้หลาย ๆ ท่านคงคงพอทราบอยู่แล้วนะครับ ความสามารถของโปรแกรมนี้นะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือสมมุติว่า เราได้ไฟล์เพลงที่ รวมๆกันมาอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ แบบนี้นะครับ ทั้ง Cursor Lyric แล้วก็ MIDI รวมอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันหมดเลยนะครับ เราก็จะใช้โปรแกรมนี้นะครับช่วยคัดแยกออกนะครับ โดยการ เลือกไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์นะครับ แล้วคลิกที่คัดแยกสามไฟล์เข้าสู่โฟลเดอร์ NCN นะครับ รอสักครู่นะครับ โปรแกรมก็จะทำการคัดแยกไฟล์ Cursor Lyric แล้วก็ MIDI ให้เรานะครับ หลังจากคัดแยกเสร็จนะครับ ก็จะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาแล้วนำไปใส่ไว้ในโฟลเดอร์ ที่สร้างขึ้นมานะครับคือโฟลเดอร์ NCN ตามที่เห็นนะครับ โดยมีโฟลเดอร์ย่อย ชื่อโฟลเดอร์ศูนย์นะครับ นอกจากนั้นโปรแกรมก็จะเปลี่ยนค่าตรงนี้ให้เราด้วยนะครับเปลี่ยนค่า ไปที่โฟลเดอร์ที่สร้างขึ้นมาใหม่โดยอัตโนมัติเลยนะครับทั้งสองค่าตรงนี้นะครับ เพื่ออะไรเพื่อเราจะได้ง่ายครับเราไม่ต้องหลังจากที่คัดแยกแล้วเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนตรงนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนยกเว้นว่าท่านต้องการเปลี่ยนนะครับ ท่านมีหน้าที่แค่ ใส่ ตัวอักษรหรือตัวเลขที่ท่านต้องการรันต่อจากรหัสเดิมหรือว่าต้องการสร้างใหม่นะครับเช่น ดี เค หนึ่งสองสาม หรืออะไรที่ท่านมีอยู่นะครับโปรแกรมก็จะทำการรัน ต่อนะครับต่อจาก ดี เค หนึ่งสองสาม ก็คือ จะรันด้วยตัวเลข ดี เค หนึ่งสองสี่ นะครับ หลังจากที่เปลี่ยนรหัสแล้วนะครับ โปรแกรมจะทำการย้ายไฟล์ทั้งหมดที่อยู่ในโฟลเดอร์ศูนย์นะครับ ไปไว้ที่โฟลเดอร์ D นะครับจะสร้างโฟลเดอร์ D ขึ้นมาให้หนึ่งโฟลเดอร์แล้วก็ จะย้ายไฟล์ทั้งหมดนะครับไปไว้ที่โฟลเดอร์ D ถามว่าทำไมต้องย้ายนะครับ เหตุที่ต้องย้ายก็เพราะว่าถ้าหากว่า หลังจากเปลี่ยนชื่อรหัสไปแล้วเนี่ย ถ้าไฟล์เดิมยังอยู่ที่โฟลเดอร์ศูนย์นะครับโดยที่มีไฟล์ใหม่ไปอยู่ที่โฟลเดอร์ D ด้วย ก็เท่ากับว่าณขณะนี้เรามีเพลงเดียวกันอยู่สองชุดนะครับ ถ้าชุดละ หนึ่งพัน เพลงก็เท่ากับซ้ำทั้ง หนึ่งพัน เพลงนะครับ ทีนี้ถ้าเราเผลอไปกดอีกครั้งหนึ่งโดยการไปตั้งรหัสตรงนี้ใหม่นะครับ สมมติผมตั้งว่า A แล้วผมไปกดอีกครั้งหนึ่งที่ไปเลือกโฟลเดอร์ศูนย์อีกครั้งแล้วกดอีก ก็เท่ากับเรา เจตนา ทำให้เพลงของเรามีเพลงซ้ำเพิ่มขึ้นนะครับ ดังนั้น จึงจำเป็นมากนะครับที่จะต้องย้ายจากโฟลเดอร์เดิมนะครับ ไปอยู่โฟลเดอร์ใหม่นะครับ อย่าง กรณีนี้ผมจะย้ายจากโฟลเดอร์ศูนย์ไปอยู่ที่โฟลเดอร์ D นะครับ โดยโดยการที่เราเปลี่ยนรหัสเนี่ยโปรแกรมก็จะย้ายให้โดยอัตโนมัตินะครับ บางท่านถามว่า โปรแกรมนี้รองรับไฟล์เพลงได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่ง ตรงนี้ผม ก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นโปรแกรมที่มีโครงสร้าง ใช้โครงสร้างของ Listbox เนี่ยจะรองรับไฟล์เพลงได้ประมาณสัก สามหมื่นสองพัน กว่าๆนะครับ แต่ว่าโปรแกรมนี้ ผมไม่ได้ใช้โครงสร้างเป็น Listbox นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่า มันรองรับไฟล์เพลงได้เท่าไหร่นะครับ อาอาจจะหมื่นสองหมื่นสามหมื่นหรือมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นผมไม่ทราบ ทีนี้ตรงนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนสำคัญนะครับ เพราะว่า ปกติเวลาที่เราจะ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรหัสเพลงเนี่ย เราก็จะเลือกเป็นโฟลเดอร์ใครโฟลเดอร์มันอยู่แล้วนะครับ อาจจะเป็นโฟลเดอร์ศูนย์โฟลเดอร์หนึ่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ ผมเชื่อว่าไม่มีใครเก็บเพลง หนึ่งแสน เพลงเอาไว้ในโฟลเดอร์เดียวนะครับ น่าจะต้องกระจายกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เต็มที่ก็อาจจะมีสักหมื่นเพลงนะครับ อาจจะเป็น หนึ่งพัน เพลง สองพัน เพลงแล้วแต่ท่านนะครับ ดังนั้นโปรแกรมนี้รองรับไฟล์เพลงได้เท่าไหร่ก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับ ไม่ใช่ปัญหาสำคัญ ก็ ทดลองทดสอบเอาไปใช้กันดูนะครับ เอาใจคน รวบรวมเพลงรายเดือนมาแจกโดยเฉพาะนะครับอ่าอย่างเช่นท่านเล็กคอมเทคนะครับ ทดลองอ่าลองเอาไปทดสอบกันดูนะครับ คลิปนี้คง ขออนุญาตแนะนำแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ